สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Crime Scene Cleaner 3D Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนแล้วนะตอนนี้เปิดให้บริการในมือถือแล้วนั่นเองสำหรับเกมตัวนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดในจุดเกิดเหตุต่างๆภายในบ้านหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นเกมจากค่ายดังด้วยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มีภาษาไทยไหม ไม่น่ามีนะคิดว่าไม่มีครับไม่มี โอเคเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับเราจะได้รับบทในการทำความสะอาดนะครับ ไม่ใช่ล้างจานนะ เก็บของขึ้นมาก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไป ที่รถกันนะครับ อ่ามันจะมีสถานที่เกิดเหตุนะครับเราต้องทำความสะอาดเนาะ โอเค ไปทางนี้ไม่ได้หรอวะ โอเค ขึ้นรถปะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ด้านซ้ายบนไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวต้องไปทางนู้นนะครับนี่นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ Start mission นะครับเดี๋ยวมันจะมี mission สถานที่เกิดเหตุนะครับให้เราไปทำความสะอาดนั่นเองท่านผู้ชมครับนะ ก็สถานที่เกิดเหตุมันเกิดเรื่องอะไรบางอย่างนะครับในนี้นะเราเป็นบริษัทรับ ทำความสะอาดนะครับไม่ใช่อ่าไม่ใช่รับความทำความสะอาดทั่วไปนะมันจะมีพวกรอยเท้าคราบต่างๆหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ ใช้ม็อบ เนี่ยครับ อ่า ที่พื้นครับ ทำความสะอาดไป clean ให้ clean ให้หมดนะ โอเค clean ไป clean ไป โอ้โหกว่าจะหมด เฮ้ยใช่หรือเปล่า เดี๋ยว clean อันนี้กัน ทำไมยิ่งลบยิ่งอ่าไม่สะอาด อ๋อ ตัวนี้มันเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยมันเต็มแล้วนะครับ เราต้องไป clean ก่อน มัน clean จังไหน อ่าเดี๋ยว ไหนต้องวางตรงนี้ก่อนนี่ครับ เราต้องเอาม็อบลงไป ใช่ไหม โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันเอ่อ ไม่สามารถทำความสะอาดได้แล้ว เพราะว่ามันเต็มแล้วไง โอเคคราบสกปรกมันเต็มไปหมดแล้วนะผมก็ว่าอยู่ โอเค มันจะมีกำหนดอยู่นะครับว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่กำหนดเดี๋ยวมีอ่าในส่วนของเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ โอเคจุ่มทีเดียวนะ ยิ่งถูยิ่งสกปรกเว้ย เอาเงินเข้าไป โอเค สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมมีน่าจะมีเยอะเลยนะ เดี๋ยวเอาไป ชำระล้างกัน เก็บมาด้วยดีกว่า มองตรงนี้ ในนี้มีไหม คือต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว พี่ตำรวจมาไม่ใช่ละ เราเป็นแค่บริษัททำความสะอาดเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจใดๆนะครับก็จ้างมาแล้วก็ทำนะ โอเคนั่นไงท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ เดี๋ยวเรายกมาไว้ตรงนี้เลย นะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน อืม ทำความสะอาดไป ชิวๆกันไปนะครับ โอเค นี่ที่เกิดเหตุนะครับ โอเค ที่เกิดเหตุครับ ไม่สะอาดแล้วนะครับ แดงฉานไปเลยนะครับ อย่าบอกนะ เปลี่ยนน้ำหน่อยนะครับตัวนี้ก็ต้องรอนะครับหรือว่าเราใช้ในส่วนของตัวดาวก็ได้แต่ผมว่า ทำการรอดีกว่านะครับในช่วงแรกมันไม่ได้แบบช้าขนาดนั้นนะครับ นี่ โอเคมีข้อจำกัดหลายอย่างแท้ละ โอเค อืมเดี๋ยวดูกันในนี้ น่าจะสะอาดละ เราเปลี่ยนใช่ไหม อืม หมดไหมลูกพี่ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ย โอเค อ่า หยิบได้ไหม เรียบร้อยนะครับ เอาไปไหนล่ะเอาไปที่รถนะครับไม่ต้องถามนะว่าอ่าทำไมเราเป็นบริษัทรับรักษาความสะอาดแบบนี้นะครับนะมันมีวัตถุประสงค์อยู่ เอาไปขึ้นนะครับ แต่สถานที่ยังไม่เรียบร้อยนะ มันเหลือตรงไหนจุดหนึ่งเลย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมพลาดจุดไหนไปวะเนี่ย คือมันคลีนไม่หมดอะต้องหาจุดนะครับตามพื้นตาม อะไรแบบเนี้ยมีตรงไหนอีกเนี่ย เก็บมาก่อน อันนี้จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำการ อ่า ไอ้นี่ก่อนนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตดีๆนะ ถ้าสมมติว่าเราทำภารกิจไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่ผ่านนะอันนี้เก้าสิบสองแล้วนะครับ ต้องหาเพิ่มเติมก่อนนะครับก่อนหน้านั้นเรามาเก็บตรงนี้ก่อน เอาไปไว้ที่รถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คที่บริเวณผนังหรืออะไรแบบนี้นะ ที่คิดว่ามันจะมีนะ ตอนนี้ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับภารกิจยังไม่ผ่านนะ โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับคือมันจะมีบางจุดที่เราทำความสะอาดแรกๆครับ มันเขาเรียกอะไรนะ มันไม่สะอาดมันจะมีบางจุดนะครับเราต้องย้อนกลับไปดูจุดเก่าๆนะครับ เดิมๆหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ โอเคทีนี้ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์เรานะครับนะเหมือนเกมอื่นๆนะครับที่จำลองการเป็นโจรหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเขาจะมี unlock เพิ่มเติมนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับว่าเราสามารถทำการซื้อไอเทมเพิ่มเติมนะครับในการพัฒนางานของเราให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวงานมันก็จะ เสร็จเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องชำระล้างอะไรแบบนี้นะครับนะ มีการอัปอัปเกรด skill ต่างๆนะครับมีทักษะต่างๆเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะ ถือว่า น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีภารกิจใหม่ๆให้เราทำ เนาะก็จะมีภารกิจให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็ ไปที่รถนะครับตอนนี้เราก็มีของเท่าเดิมแหละเดี๋ยวเล่นเก็บเงินเก็บภารกิจต่างๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกเนี่ยว่าเราจะไประยะไหนนะครับเงินแต่ละงานก็จะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นงานง่ายๆนะครับมันก็จะได้เงินน้อยนะครับงานยากๆก็จะได้เงินเยอะนะแต่จริงๆต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่ได้ต่างกันแบบห้าร้อยพันสองพันหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ แต่ว่าถ้างานแบบนี้ครับมันจะมี time ตรงนี้นะครับเวลาก็คือเราควรทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับภายในห้านาทีนะตามที่เขากำหนดหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ